องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาได้ประกาศแล้วว่าน้ำมันดาวอินคาสามารถช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็งโรคเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดความดันโลหิตสูงโรคอ้วนไขข้อเสือ่อมระบบสมองและประสาทพาร์กินสันมือเท้าชาอาลัลไซเมอร์เอภูมิคุ้มกันบกพร่องท้องอืดกลากเกลื่อนอีกทั้งยังมีวิตามินเอและอ e ี วิตามินเอมีผลต่อการสร้างกระดูกและระบบสืบพันธุ์ป้องกันการติดเชื้อของระบบทางเดินอาหารระบบหายใจบำรุงสายตาช่วยทำให้ผมและผิวแข็งแรงวิตามินอีช่วยระบบต่างๆในร่างกายชะลอความชรามเมล็ดอินคาเป็นมเมล็ดที่ให้น้ำมันชั้นดีเยี่ยมสกัดเย็นปลอดโลหะหนักปลอดสารเคมี เป็นไขมันตำแหน่งเดียวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายลดไตรกลีเซอไรด์เมล็ดพืชชนิดนี้เป็นแหล่งไขมันดีมีไขมันไม่อิ่มตัวที่ชื่อว่าโอเมก้า3 6 9ในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายโอเมก้า3 6 9เกิดจากกรดลิโนโลเลนิกซึ่งเป็นอนุกรมหลักของไขมันไม่อิ่มตัวที่มีความสำคัญต่อคนเราเป็นอย่างมาก ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้เปลี่ยน DHA เป็น EPA บำรุงสมองมีกรดอะมิโนจำเป็นอีก8ชนิดและสารฟีนอลิก21ชนิดเป็นสารสำคัญที่ยังไม่พบในพืชชนิดอื่นๆมีการทำงานวิจัยในหลายๆประเทศและเมื่อปี2004และ2007ได้รับรางวัลอาหารของโลกในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในปี2005ได้รับรางวัลนวัตรกรรมสูงที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมน,นีพืชชนิดนี้เข้ามาในประเทศไทยจากการส่งเสริมการปลูกโดยบริษัทต,ตัวแทนรัฐบาลจีนและรับซื้อผลผลิตส่งจีนขณะที่คนไทยยังไม่ทราบประโยชน์และสรรพคุณโดยแน่ชัดยังไม่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์และยังไม่ขึ้นทะเบียนออยอต่อมานักวิจัยชาวไทย รองศาสตราจารย์ด็เตอร์ระพีพัธนธ์แดงตันกีอาจารย์และนักวิจัยวันฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติลินธรไทยเยอรมันได้ไปพบพืชชนิดนี้ที่ศูนย์วิจัยพืชสมุนไพรเขตร้อน12ปันนามณฑลยูนานประเทศจีนปลูกในลัวลวดหนามมีทหารถือปืนยืนเฝ้าอยู่ด้วยความที่เป็นนักวิจัย จึงได้ขอมเมล็ดพันธุ์นำกลับมาปลูกทางภาคเหนือของไทยและศึกษาคนา้นคว้าทำงานวิจัยทั่วดาวอินคาจนสามารถจดแจ้งและขึ้นทะเบียนสอบอสา .3 กับคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธรารณสุขได้รับออยอเป็นคน